นะฮะสำหรับในวิดีโอนี้ก็มีคนวาดรูปให้ผมเหมือนเดิมซึ่งผมก็ต้องขอบคุณพวกเขามากนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม Outer Tail Toriel เป็นยามขี้เกียจที่คอยเฝ้า Underground และเธอยังเป็น monster ตัวแรกที่ฟิสเจอหลังจากออกมาจากรูนทอเรียลเป็นคนตลกและยังเป็นคนที่ช่วยนำทางฟิสผ่านสโนดินยังเป็นคนที่ช่วยฟิสแก้ปริศนาแปลกๆของแอสกอร์อีกด้วย คราวนี้เราก็มาดูบุคลิกของ Outer Tail Toriel กันนะครับ ทอเรียลเป็นคนที่ขี้เกียจเหมือนกับแซนในโลก Undertale เลย แต่ลึกๆแล้วเธอจะเป็นคนที่ขี้กังวลแทน ทอเรียลจะมีด้านที่มีความเป็นแม่เล็กน้อย และเธอยังเป็นคนที่ขี้ลนลานอีกด้วย Outer Tail Toriel ชอบเล่นมุกตลก ชอบเล่นซูโดกุ และดูเหมือนว่าเธอยังชอบทำพายเหมือนเดิม แม้ว่าทอเรียลใน Outer Tail จะต่างไปจาก Undertale Toriel มากก็ตาม ในครั้งแรกที่ฟริสเจอกับทอเรียลนั้น ทอเรียลได้เอาพายมากระแทกหน้าของฟริสแทนการเล่นมุกถุงตดที่แซนใน Undertale ใช้ ในโลก Outer Tail ทอเรียลจะขายพายที่ป้อมยามของเธอ แทนฮอทดอกที่แซนขายในโลกปกติ และเธอยังเลี้ยงหอยทากที่มีชื่อว่าสลามี่ด้วยนะครับ และถ้าฟริสเลือกที่จะเล่นแบบ genocide ในฉากการต่อสู้สุดท้าย ทอเรียลจะไม่ใช้พลังควบคุมเราไปกระแทกกำแพงรัวๆเหมือนกับแซน เธอจะใช้เวทมนต์เสกลูกไฟยักษ์หลายๆ ลูกมาล้อมเราแล้วพุ่งเข้ามาหาเราพร้อมกันแทน แต่ยังไงก็ตามท่านี้ก็เหมือนกับท่าสุดท้ายของแซนใน Undertale นั่นละ ไม่ว่าจะใช้ท่านี้ยังไงเราก็จะไม่ตายนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็มาดูความสัมพันธ์ของ Outer Tail Toriel กับคนอื่นๆกันนะครับ ความสัมพันธ์ของแอสกอร์กับทอเรียลเนี่ยสนิทกันมากจนถึงขั้นที่เรียกชื่อเล่นกันได้เลย โดยบางครั้งทอเรียลก็จะเรียกแอสกอร์ว่าแอสหรือกอลลี่ สาเหตุที่ทั้งคู่สนิทกันมากเนี่ยก็มาจากสาเหตุที่ว่าในโลก Outer Tail ทอเรียลและแอสกอร์เป็นพี่น้องกัน และด้วยความที่ทอเรียลเป็นพี่สาวทำให้เธอต้องเป็นคนที่ดูแลแอสกอร์และตัวของเธอเองตั้งแต่เด็กทำให้พวกเขาสนิทกันมากนั่นเอง เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ